นั่งรถยืนตรงนี้ยืนตรงนี้พี่ก้องลงมาพี่ก้องน้องลงมา นะคะถ่ายภาพด้วยกันพี่เมาเดี๋ยวพี่ช่างภาพขึ้นบนเวที
ไม่เดี๋ยวจะไปหาเขา ใครบ้าง นั่งเลยนั่ง
พี่แอร์มาหาพี่ครูบนเวทีหน่อยพี่แอร์มาหาพี่ครูบนเวทีหน่อย ทุกคนคะ อาจจะมีด้านหลังที่บังอยู่นะคะเพียงแค่คุณสอดส่องหน้าของคุณออกมากติกาง่ายมากถ้าคุณเห็นกล้องกล้องจะเห็นคุณนะคะ แต่ต้องบอกนิดนึงได้ไหมคะว่าตอนนี้เราเก็บภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งเพราะว่านักแสดงเขาจะได้ยิ้มแบบภาพ แจมยิ้มแบบภาพเคลื่อนไหวดิ ภาพนิ่งอ่ะ ไม่เห็นมันยิ้ม เจฟอะไรล่ะเจฟยิ้มแบบภาพนิ่ง ยิ้มแบบภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวก่อนคะนี่คือกล้องภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ ตกลงภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวภาพเคลื่อนนิ่งโอ๊ยงง ภาพนิ่งค่ะภาพนิ่ง วิดีโอค่ะวิดีโอค่ะ เย้ เดี๋ยวนับ1 2 3ไปพูดว่าตามหารักที่เธอลืมพร้อมกันนะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงจากละครตามหารักที่เธอลืมด้วยค่ะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ทุกคนค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ Big C รัชดาด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่มาทำให้ช่องวัน 31คึกคักและมีสีสันเสมอๆด้วยนะคะฝากไว้ด้วยกับละครเรื่องตามหารักที่เธอลืมและ